สวัสดีครับเกษตรcovid กลับมาอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้มา ติดตามผลนะครับหลังจากที่ลงคลิปคลิปหนึ่งก็คือคลิปของมะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นไปนะครับน่าจะ สองสาม เดือนแล้วนะครับผมก็วันนี้มาติดตามว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะที่ลงคลิปไปแล้วก็ต้นที่ปลูกไว้เป็นต้นแม่นะครับตอนนี้มันจะ มีผลหรือยังนะครับติดผลหรือยังนะครับแล้วก็ มีติดผลเยอะไหมนะครับผมแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องของการพักปักชำด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูที่ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นกันเลยนะครับผม ครับผมนี่ครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่คือต้นเดียวกับที่ลงไว้ในคลิป เมื่อคราวที่แล้วนะครับจะสังเกตว่า ต้นขยายใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าด้านล่างจะไม่มีเพราะผมจะตัดไปปักชำนะมาดูกันเลยว่า ผ่านมาหลายเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนี่ครับ ลูกที่อยู่ด้านใน นะฮะสังเกตจากลูกกับขนาดนิ้วโป้งผมนะฮะอันนี้ห่อไว้นะเป็นเป็นลูกแรกที่ผม ที่มันออกมาแล้วผมก็ห่อไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆนี่ฮะนี่ ติดลูกมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ทยอยออกมาเรื่อยเลยนะครับนี่อีกลูกหนึ่งนะทยอยออกมาเรื่อยๆเลย แล้วนี่ฮะนี่ทยอยออกมาติดลูกเยอะมากนี่ครับ นี่นี่ก็ติดนะครับ มาฝั่งนี้ ด้านบนนี้ครับติดนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะครับ ข้างล่างก็มีนี่ข้างล่างก็มีนะครับ ติดเต็มต้นไปหมดเลยนะครับนี่อ่าก็ ตรงนี้ก็อีกนี่ นี่ก็ใช่นะครับ อืมนี่ก็ด้วยนะครับ สรุปว่าผมเดินวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเต็มต้นไปหมดเลยนะครับนี่คือมะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็มีดอกนะ ดอกเนี่ยหอมอืม หอมเลยนะครับก็ ตอนนี้ก็คือ ต้นนี้เป็นต้นแม่ที่ซื้อมานะครับ ได้ทำการปักชำนะก่อนหน้านี้ปักชำชนิดปกติ นะครับผมก็คือการปักชำชนิด ควบแน่นนะครับ จะได้ต้นพันธุ์มาห้าต้นตอนนี้ผมเอาไปปลูกแล้วนะครับก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมปักชำอีกเนี่ยมันไม่รอดนะครับ ใช้วิธีเดิม นะครับ ไม่แตกต่างกันแต่ก็ไม่รอดนะครับก็ตอนนี้ทำยากมากแล้วก็ ทำวิธีใหม่อีกแล้วนะครับกำลังดูผลว่าทำวิธีใหม่เนี่ยจะได้หรือไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ คอยติดตามในช่องเกษตรcovid แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะถ้าผมปักชำในรอบนี้ได้นะฮะมันเป็นจำนวนเยอะเนี่ยผมจะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะฮะที่เป็นสมาชิกแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับแล้วก็ ถามไถ่กันมาหลายๆคนนะครับว่า มีขายไหมอยากได้พันธุ์นะครับ คือ มันปักชำยากนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามอยู่นะฮะ แล้วก็ถ้ามันได้เนี่ยยังไงซะ แบ่งปันแน่นอนนะครับ แบ่งปันให้กับสมาชิกแน่นอนนะครับ หรือถ้าท่านใดหาที่ซื้อได้ก็ยินดีนะครับ ไปหาที่ซื้อที่อื่นนะครับ ถ้าหาได้นะครับผม ก็ ยังไงซะวันนี้มาอัปเดตนะครับ อัปเดตในส่วนของ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ ช่องเกษตรcovid นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของปักชำเนี่ยวันไหนถ้าเกิดผมพร้อมที่จะขายพร้อมที่จำหน่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ลงไปสำหรับคนที่ ส่งข้อความมาทักมาทายแล้วก็มาถามว่ามีไหมขายไหมผมก็จะส่งข้อความกลับไปว่าเออผมมีผมพร้อมแล้วนะนะครับ หรือไม่งั้นก็ผมก็จะลงไว้ใน เฟซบุ๊กนะฮะในช่องใน Facebook ที่เป็นลุงทองดีเมลอนฟาร์มนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามนะครับในช่องเกษตรcovid ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ